เร็วไว้แบบพอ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 มันอยู่ในเพลงแล้วทำจริงแล้วแบบทำถ้าทำครบทุกท่าเมื่อกี้ที่ใส่มาแบบโอ้เต็มไปหมดโลกมันดูโลกอะ ต่อไปจังหวะเป็นยังไง ตึก
ตึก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 
ตึกตึกตึก เร็ว ท่าเร็วเยอะมากเลย
เร็วมาก
เออ แค่ ไอ้ท่ามือตอนแรกที่แบบปุ๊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 บตอนแรกตึกตึกอะไรเงี้ย ช่วงแรกอะโอเคต่อไปอะไรต่อ
What ฮะ อะไรนะ
ต่อไป
ต่อไป สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด
เออตอนเจ็ดตอนที่กดเกิดเจ็ดแปดอะไรเจ็ดแปดอย่างเงี้ยก็แบบขึ้นไปเลยก็ได้ฟูฟูแล้วก็ฟูช้าช้า
หนึ่ง โชว์ power มากเกินไป
ตึก ตึกแล้วก็เร่งขึ้นมาแล้วก็จบพุ่ม ช้าช้าก่อนก็ได้ช้าแล้วค่อยเร็วขึ้นไง
ให้มันจะจบแล้วไง
แบบฟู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 
โอ้ย
ฟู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 
ไอเดีย
เล่นกันไงคิดมาสองอันไง
ก็นี่ไง
อ่า
ปึ๊ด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 คล้ายๆกันแต่มันจะหยุดไงมันจะถอยกลับ ปึ๊ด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 
เออก็ดี
ปึ๊ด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 อะไรเงี้ยนี่มันจะไวโลกใช่ไหมนะ
อืมหยุดแต่หยุดก็ดี มันตึกตึก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตึ๊ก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 
ลืมหยุด เร็วชิบเป่งเลยเร็วมากเลยมันวูบวูบวูบแบบ
มั่ว มั่วเลย
เอาไปอะไรวะเอาไปอะไรวะ อยู่ดีก็เหมือนกับแบบพอร้อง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 เสร็จมาพอร้อง ร้องร้องจบปุ๊บกด
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
กดเร่งเดินอ่ะกดเร่งให้มันเครื่องมันเร็วๆอ่ะ
แล้วมีนี่เลย มีหมุนด้วย เล็งอยู่ ปุ๊บพอดี
เหมือนบัลเล่ไปนิดนึง
ฮะ
เหมือนบัลเล่ไปนิดนึง พอกระโดดหมุนน่ะใช่ป่ะโดดหมุนแล้วแล้วแล้วมือแล้วมือออกข้างอย่างนี้ด้วยพอดีมันเหมือนแบบบัลเล่อะแบบ
โดดหมุนปุ๊บ เหรอ
แบบ แบบ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่มันจะมันจะม้วนอยู่แค่นี้แล้วก็
เนี่ยเห็นป่ะ
โอ้
ก็ต้องมันเร็วมันเร็วจนจนจนที่มันไม่มีจะเอออย่างเงี้ยมันเหมือนบัลเล่แบบ
เออเนาะ อีกอย่างอะ โอ้ย พาที่
ลำบากปะ
ลำบากมาก
เออ ถามแค่นั้นแหละ
ไอ้ท่ามันง่ายๆสุดแล้วจบปึ้งไว้หมุนก็ได้
เออ
เอาแค่นี้พอ
มันมือก็พอมือเลื้อยพอมือเลื้อยอ้อมคอไปปุ๊บแล้วมันก็เหมือนกับแบบเหมือนกับหมุนไง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด ตัดจังหวะหมุนดีกว่าเอามาเสริมกับไอ้พวกนี้ เอาแค่นี้ก็พอ เนาะ
มีเลื้อยตรงนี้ตั้งหลายที
มีเอามีมีนี่ไง
แล้วก็บอล
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
เจ็ดแปด สอง
สาม
สาม
สี่
ทำมันได้สวยอยู่
หนึ่งสองสามเอาใหม่
นับถึงห้านะ
ต่อไป เดี๋ยวเอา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 แปดแรกก่อน
หนึ่งแปดกับสองห้า
หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ้าว
อ้าว
มันจบไม่มีม้วนเลย เดี๋ยวตัดท่าแล้วออกดิ
แปดแรกอะโลก หนึ่งสองสามไอที่ไอที่พอขึ้นแล้วมีปุ๊บปุ๊บปุ๊บสองทีอะทำไมเอาเอาเอาแปดแรกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ
ห้าหก เจ็ด
แปด
แปด
ไม่ใช่
ไม่แต่ตอนแรกช่วงแรกเลยที่เป็นแปดอ่ะ
แปด หนึ่งสอง
อันนี้มันห้าละ
สามสี่ห้าเออใช่ใช่
ห้าหลังแล้วเลย
หนึ่ง
เอาไว้ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
เออมันมันไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงปุ๊บปุ๊บไปข้างหลังมันขึ้นไปข้างหน้าไปทำอะไรอย่างนี้หลายๆที
ฮึ
อะไรเนี่ย
ยังไงนะ
เข้ามาดิเชิญเข้ามาก่อน
จูอ่อน
ใช่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้เปิดแอร์เลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ออมทำให้พี่มีความสุขมากเลย
โอ้ โอ้ย
โอ้ซีดโอ้ซีด
สาว
ตกแล้วเหรอ
อ๋อเฮ้ยเมื่อกี้ยังเปี้ยงอยู่เลย
เมื่อกี้ออกไปแล้วพี่พี่ออกไปแล้วพี่มีมีพี่เขาคุยอะไรกันอยู่ไม่รู้ก็เลยเอออยู่ตรงนี้ก็ได้วะ
เขาคุยอยู่ที่ฐานทัพเหรอ
ไม่ใช่ฐานทัพเขาคุยอยู่ตรงศาลานั่นนะ
อ๋อ อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
ห้าหกเจ็ด
เอ้ยหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ไหนวะ
เอาเป็นถอยถอยหลังแล้วเบ้าดีกว่าแค่แบบตรงตรงไอ้ตรงบุ๊บบุ๊บมือเยอะไปแล้วก็แค่ขึ้นมาฟึ่มอย่างนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโวยวายมืออย่างนี้เยอะ
โวยวาย
คือมือมือออฟตอนนี้ช่วงที่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันมีแบบพอพอพอหมุนกับข้อนี้ก็มีขึ้นมีลงแล้วก็มีวุบวุบวุบขึ้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเยอะอ่ะ มันเยอะไปหน่อย ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
แล้วก็แบบสามสี่ห้าหกเจ็ดแบบก็แบบห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ห้า
สามสี่ สี่ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่
แหล่เข้าไป หนึ่งสอง สามแบบยังไงนะเมื่อกี้ทำแล้ว
ฮะ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ใช่ไหมห้า
ก็
สี่แล้วก็จะเลื้อยไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ้ย
เจ็ดแปด
เดี๋ยวนะ
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้านี่เหรอเออแค่นี้ดีกว่า ก็เป็นเป็นอันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปด สองสามสี่ห้า
อืมจำได้ไหม หนึ่งสอง
เล็กหนึ่ง
หนึ่งสอง
สามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ห้า หก ห้าหก
หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ด แบบแบบมือก็เออเออเจ็ดแปด
เอ้ย
เจ็ดแปด
อุ้ย เหลือยังไงวะทีนี้
เจ็ดแปด แบบเออ เดี๋ยวก็ เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยาก ไม่ถนัดกับแนวนี้ฮะ แนวข้าง จะเลื้อยยังไงครับ
พูดอย่างนี้ได้แค่แบบแค่แบบปุ้มออกไปอย่างเงี้ยปุ้มปุ้ม
ปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้ม
ปุ้ม
ปุ้มปุ้มมันเท่าไหร่แล้วนะ หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหก
หก เจ็ด
เจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง อ่ะแปดนี่แล้วกัน
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สาม สี่
สี่ห้า
สี่สี่กับอ้อมหัวทันป่ะเพราะว่าปกติพี่จะเป็นอย่างเงี้ยพี่จะเป็น
ทันทัน
ครับ
ทัน
ครับคือเมื่อกี้ ออกเมื่อกี้จะออกไปเล่นเล่นข้างนอก
เอาไปเสียไว้ได้แล้ว
ได้เลยใช่ไหมครับ
คิดถึงเพื่อนด้วย คิดถึงเพื่อนชื่อจิ๊บ จิ๊บเอ้ยแกฉัน อยากคุยกับแกว่ะ นั่นกรรไกรตัดเล็บอะไรอีกเนี่ย
หนัง
ตัดนิ้วตัวเอง
ตัดไปก่อนที่มันจะเน่า
เนี่ยเล็บหักแยะ
อะไรครับตะกี้หลุดคำว่าอะไรออกมาครับ ไม่ใช่ฮะ ก่อนเนี้ยครับ
ไงอะไรแล้วเหรอ อ๋อเล็บสวย
น่าจะว่าตัดออกมาสวย
ไม่สวยอ่ะเป็นคน เล็บไม่สวยอ่ะ
นี่มันสั้นทำไม
พี่พาดนอนไปเถอะ เบื่อแล้วรำคาญเสียงพี่พาดแล้ว
เอาใจก็ยาก โอ้ ตื่นมาคุยเป็นเพื่อนก็ได้
นี่ก็ เออนะ
เมื่อยมือมากเล่นเวฟ ต้องต้องงอนิ้วอีก เดี๋ยวลบภาพเก่าๆก่อนเมื่อกี้คิดมาก
ตรงเนี้ยไอ้ตอนที่แบบ ตอนออฟของของเราออฟแบบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่แล้วก็มี
โอ้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ฮัลโหล เอาอะไรไหมครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ไวมากฮะ มันจะแบบยังไงวะค่อยๆเฟด ต่อไป ตึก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 หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า อาเล่น้อยไปหน่อยหมุน
นะมันมันจะขึ้นพอพอออฟออฟหมุนหมุนเสร็จปุ๊บแล้วจะจะขึ้นอย่างเงี้ย
เงี้ยว
มันจะแบบ ไม่พอห้าห้าห้าแล้วค่อยๆหย่อนแบบถ้าเกิดห้าแล้วเฟดนะ แบบ
เขียนเซตครบหรือยังของตัว
หนึ่ง สอง สาม
ทำแล้วไม่ได้เขียนว่า
เอาไม่ไม่เป็นเซตเอาเพิ่มอีกเส้นก็ได้ ขีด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 เท่าไหร่เส้นหนึ่ง
ยังแค่ห้าแค่สี่อะไรนะตอนเนี้ย
เออก็ก็ห้าก็ทำไปได้ห้า
อ๋อ
เออ แค่นั้นแหละ
ไม่ก็เหมือนเขาเรียกว่าฉันทำไมฉันทำเสร็จเสร็จครบแล้ววะ